กินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยมาใช่ไหม เออมีปัญหาอะไรไอ้สัตว์ แม่งโดนรถชน ฮะ แม่กูโดนรถชน กูจะกินมึงอ่ะฮ่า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 ให้ตายไง มึงก็กินกูไม่ได้หรอกไอ้ไททันหัว ฮ่าอย่าทำเป็นเล่น กูกินมึงได้แน่นอนเดี๋ยวกูกินมึงให้ดู ช่วยด้วย เฮ้ยไอ้เอเลนโง่เอ้ย ไม่น่าไป ให้เขากินเลย ไอ้ควายจริงๆ ไอ้เอเลนควาย รีบวิ่ง เดี๋ยวของเล่นที่เซเว่นแมนแฟมิลี่มานหมด กูต้องรีบวิ่งเว้ยไม่นะ ของหมดจะได้ไอ้ยี่นี่กินแล้ว ฮ่าฮ่ากูหิว กูขอแดกก่อนละกัน ฮ่าฮ่า ขอจุ๊บมึงหน่อยดิอีเวนมึงน่าจุ๊บมากเลย มึงรู้ไหมมึงรู้ตัวไหมว่ามึงสวยขนาดไหนสำหรับกู ไงกูโชว์ฟันฟันกูขาว เพราะกูใช้ ยาสีฟันยี่ห้อนี้ใหญ่ฟันกูถึงได้สะอาดขาววิ่งวับจะกระจ่างใส แล้วก็ใช้แปรงโถส้วมขัด เฮ้ยพวกเราไปแล้วเดี๋ยวแม่งไททันแม่งก็กินมนุษย์หมดไอ้เหี้ยเออใช่ไปเถอะ เออไอ้เหี้ยไอ้สัส มึงไปตายสักก็ดีแล้วเอเลนเยเกอร์ ตายสักก็ดี มึงอย่าทำแม่กูมึงรู้ไหมไอ้ไททันหัวควาย อ่าเอา อร่อย มึงกินแม่กูเหรอไอ้สัส อ่ะฮะ มิกิสะมันมาแล้วใครมาล่ะไททันหุ้มชุดเกราะเหล็กไง มันชื่อว่าอะไรกูก็ไม่รู้แล้วมึงถามกูทำไม ไหนลองดูสิ ดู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 ตอนกินมนุษย์แล้วอิ่มอร่อย กับตอนที่ไม่ได้กินมนุษย์เพราะโดนมนุษย์ เฉือนเนื้อออกหมด มึงรู้ไหมในบรรดาเนี้ยใครมีซิกแพคมากที่สุด ก็ไม่รู้อ่ะ มึงดูดิใครดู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 